เอาพี่น้องมา
มาสวัสดีจ้าสบายดีพี่น้อง มากินก้อยกะปอม
สบายดีนะ
เออ
กินข้าวเที่ยงเด้อบัดนี้ ย่างส้ม
อืม
ก้อยกะปอม
อืม
ฝีมืออ้ายข่อย
ฝีมือลุง สุดยอดเลย
เป็นไรเติบเนาะ
เอาไว้หลายเติม
อืม
สวัสดีครับพี่น้อง อ่านี่นี่เจ้านั่งทั้งหมดเดียว
ที่มึงกินกะปอมอยู่ดิ
เอาแต่พวกกินกับว่ากิน
ไปมัน มันอยู่ได้อยู่
อืม <laughs> ก้อยกะปอมข้าวเจ้าแซ่บเพื่อเอา
เนื้อเหนียวอยู่เนาะ
หนูมาแม่ก็แซ่บเพื่อเอานะลุง
อืม
ก็มาหิวยังก็แซ่บกันเนาะ
ฝนตกแล้วอากาศเย็นเนาะ
ไปแล้ว
หืม
บ่ฮ้อนบ่เอา
พี่น้อย เป็นน้ำแล้วกวนกันบ่นะ เอาจะสดๆจากสวนลุง มีหน่อไปหรอ
ก้อยกิ้งกากิ้งกือว่าซั่นเนาะ ฟังซื้อแล้วเขาบ่อยากนำเด้อ
ก้อยกะปอมเนี่ย บ้านเฮากะปอม
ปลอมเนาะ
อืม
เห็นมากินแน่คิงจักแก้วน้ำมา
ก้อยปอมปากกา
เห็นมาให้กินแน่จักแก้ว
เออ เอา เอามาตั้งอันนี้เลย สองแก้วเลย
ตลาดก็ไหว้แล้ว มันเป็นยังไง
เลี้ยงยังไป
ลุงคอแหบ
เฮ็ดกับปุ้นกิน <laughs> ลุงเฮ็ดแล้วกินแซ่บเลย ตามล่าหาอัน ปลาไหลโขก
ไป
อืม อยากให้ลุงเฮ็ดปลาไหลโขกสู่กิน
จริงอ่ะ
อืม
เอ้ย
อยาก
อืม
ให้ก็ยังซื้อกับมือมัน
เขามันมาซื้อเขา
นะ บ่ได้ตัวนี้ก็ชนะ มือก็
เขาบ่ได้ซื้อคู่มือนะโดนๆเขาก็ซื้อเนาะ
อืม
อืม
ไอ้บ่ได้คืออยากเลยเนี่ยบ่เป็นไรหรอกอืม
บ่มีสิแดกแล้วสิเอาเงินไทยไปซื้อ อืม
ไม่ใช่เจ้าถือเลขมาแล้วนะ
พออยากเลยดื้อ เออ บ่น่าอยากครับ
มาเล่ามาหายืมเงิน
ก็ต้องซื้อแล้วเนาะเนี่ยมันเนี่ยหมักตัวเองนั้นบ่ได้กิน
หายืมเงินกระเจ้ามุดอยู่เดี๋ยวนี้
ยืมเงินลิง
สะออนผู้ให้ยืมเนาะ
ยืมเงินลุงเบิ้ลบ่
บ่สะออนผู้ให้ยืมอ่ะนะเขาคือสิว่าข่อยมีรายได้คักเนาะเขาเลยให้ยืมซะ
อ่ะน้ำชุบ
อืม
ถังลุง
เอาเอาบ่กินบ่
บ่
นี่แม่
กินโลกใครกินสปอนเซอร์อะไรได้เขาบ่กินหมดหรอก
จะมากินบ่
อิ่มของช่างเขาปี
อืม บ่ได้นะครับ ช่วยสปอนเซอร์อะไรได้
ผู้ใดผ่านไปทางเฮือนก็ได้เห็นบักแดงหน่อยก็ซื้ออาหารมาให้มันในเด้อจ้า ถ้าเด้อต้นก็ เลี้ยงซอยในเด้อจ้าเด้ออย่าไปถ่ายหูมันซื่อๆมันบ่ได้กิน
เออนั่นแหละ
เออ สู้ต้องเอาเข่าไปให้มันกินน้ำ
เออ
เขาเอิ้นว่าความห่วงใยบักแดงน้อยความเป็นคน
ให้ค่า ให้ค่าโตมันเนี่ย
ไข่กระโตแม่นะ
อืม
เออให้ค่าโตมันเด้อ
ถ่ายเอาหูมันไปโพส
ค่าเอาโตมันไปพ่นน่ะ
เออ
อืม
เอาเข่าให้มันกินแน่ทำ
แก้ว มันว่าบ่ได้คือเนาะ
คำว่ามีความเป็นคนน่ะนะ
อืม อืม
เอาเข่าให้มันแน่ถ้าสงสารสัตว์ตัวหนึ่งนั่น สู้ให้สู้ก็ได้บุญสู้ดีกว่าสิมาเว้าให้กู อืม ระวังเด้อคุกบ่ได้มีไว้ขังหมาเด้อกูสิบอกให้ <laughs> เอาไว้ขังคนเหี้ยๆกูสิบอกไว้ให้ซะคุก
เออได้ชัวครับนักกับกังแต่นะไปนะ
อืม
อย่าพากันเหิมเกิมเห็นพนังหนา
ตอนนี้มันแหละ
อืม อาที่ว่ากู
จอบไปถ่ายจอบไปไม่เงืองอยู่
อาที่ว่ากูบ่ไปแจ้งว่าไปเฮ็ดหันเฮ็ดนี่มันเสียเวลากูว่าซั่นซะกูเลยบ่อยากให้
เพื่อไปทางเหมือนเหมือนใช่ไหม
อืมถ้าแน่จริงนะข้ามหัวนะคะไปนอนอยู่ในโซฟาในเฮือนกูนั่นถ่ายให้เบิ่งดูเฮ็ดให้เบิ่งให้เห็นถ้าเก่งไรหะนะ อย่าไปแบบนั้นเถอะกูอยากอายกูอยากอายเบิ่งไม่นั่นดอกอยู่บ่ได้กูถ่ายอยู่กูมืออยู่เฮือนกูน่ะ ถ้าเก่งจริงนะเข้าไปเลยโดดเข้าไปในกลางเฮือน ถ่ายให้กูเบิ่งไปนอนในโซฟาเขาไปเปิดห้องกูนอนเปิดแอร์นอนอีก อืม เปิดรถไฟเฮือนกูนะกูไปเสียดายถึงเดือนกูกระจายค่าไฟ อืม ถึงว่าซุมกูอยู่สภาพแบบนี้นะ นี่แหละเขาเอิ้นคนพอเพียงมีหยังก็กินไป นี่ของซ้ำนั่งกันเลย
อืมพอแล้วมันพอดีพองาม
บ่ จะต้นมันดอกบักแดงน้อยนั่นถ้าแวะไปก็เอาอาหารให้มันแน่อย่าไปละล่าอย่าไปแอบถ่ายมันละล่า ถ้าถ้าสันดานคนไงเอาเข้าให้มันกินถ้าสันดานหมาคือกันก็บ่ต้องให้มันกิน
เออผม
จะแม่นกูบ่ได้ตื่นกระนกไรมันสู้ไปเฮือนกูหั่นแหละ อืม ไปเฮ็ดบาปไปเฮ็ดบาปแล้วไปเข้าวัด มันบ่ได้บุญหรอกเด้อจ้า อืม พากันทำความบาปแล้วทำความเลวแล้วก็พากันแล่นเข้าวัด มิแต่สิได้บาปตื่มมาเฒ่าตายซื่อๆเฒ่าเสียถิ่ม
เดี๋ยวจะมาเลี้ยงเขาวะ
เอ้าพากันไปทำบุญเด้
อืม
พากันไปทำบุญ มิแต่อีเฒ่าๆไปทำบุญนะ แต่สมองแบบบาปสมองมาหมา แล่นเฮ็ดความบาปเฮ็ดเฮ็ดบาปแล้วก็แล่นเข้าวัดแล่นเข้าวัดแล้วก็แล่นเข้าเฮ็ดบาป มันก็คือสิได้บุญหลายอยู่ดอกมีแต่ขี้กากที่กินหัวสุดแล้วกูเบิ่งคักแล้ว อืม พากันไปอีกเด้อมื้อนี้ ไปอีกมื้อนี้ไปคู่มือเลยก็ได้ไปนอนแค่ต้นมะม่วงไปต่อยมะม่วงอันกินมะม่วงเต็มต้นอยู่นะ
มะม่วงเขาก็แพงอยู่เรื่อยมะม่วงเขา
ต่อยกิโลดกูบ่ปรับรายเดี๋ยวหน่วยละพันบาทแค่นั้นแหละ อืม ถ้าเก่งจริงนะปีนหัวเข้าไปนะอย่าเห็ดแบบนั้นเขาเอิ้นกระจอกถ้าเห็ดแบบนั้นนะ เขาเอิ้นคนกระจอก
ก็แม่นแหละ ถ้าว่ากระจอกอะไร
เออกระจอกถ้าคนจริงนะมันต้องเข้าไปในหัวเลยปีนเข้าไปเลยไปนอนในโซฟากูเปิดแอร์นอนโลดเพื่อนกูไม่ได้ล็อกนะฮะ กูปิดไปซื่อๆกูแงบไปซื่อๆประตูหน้าต่างนะ กูมั่นใจเฮือนกูมันมีสมบัติยังพอสู้สิเอาไปได้ว่าซั่นซะมีแต่ชิ้นใหญ่ๆตู้เย็นก็บักใหญ่ให้แน่แบกได้ก็แบกเอา
มันต้องมีแนวให้รักแหละ
โซฟาก็บักใหญ่ บักแดงน้อยก็ถ้าไปก็โยนอาหารให้มันแน่ ซื้อขนมไปก้อนมันแน่ได้เงินบริจาคก็ได้ เห็นพาก็ได้เงินบริจาคบ่แม่นติ
คนโง่มันไม่เห็นไงล่ะจะไปกล้ามุ่งกูเหมือนเขาเห็นตายเขาตายแบบตัวมันอยู่ในคุก
เออก็คนโง่คนเฮ็ดแบบนั้นน่ะคนโง่
คนนี้กระเต็กเออ
บ่แม่นคนฉลาด
ลุงก็อิ่มไหมล่ะ
ไอ้เดียวอิ่มเลย
คนคนโง่คนฉลาดเขาบ่เฮ็ดแบบนั้นดอก
คนโง่เลย
เฮ็ด
คนจะฆ่าหมูคนโง่
เขา เขาเอิ้นคนโง่อวดฉลาด คิดว่าเจ้าของน่ะฉลาดไปแบบนั้นหั่นคิดว่าเจ้าของน่ะเก่งว่าซั่นซะกูกล้าว่าซั่นซะกูว่ามันกระจอกแบบนั้นหั่น ถ้าคนจริงน่ะมันบ่ได้ดอกกูบ่อยากแจ้งความดอกมันเสียเวลาบ่แม่นหยังดอกอันมีคนแนะนำมาให้ไปแจ้งความอยู่กูบ่อยากแจ้งดอกมันเฮ็ดให้เฮาเสียเวลาซื่อๆ เออ คุณกูต้องเอาแบบหนักๆคุณ เออ เสียเงินค่าจ้างทนายอีกไปแจ้งซูน่ะ กูเสียเปรียบนี่ว่าซั่นซะกูเบิดเงินหลายกว่ากูได้ว่าซั่นซะกูบ่เฮ็ด ถ้ากูเฮ็ดกูต้องเอาเป็นแสนบาทคุณสองแสนบาทคุณกูสิเฮ็ดอยู่แบบนั้นให้มันคุ้มกับการจ้างทนายว่าซั่นซะ อืม ไปเฮ็ดเฮ็ดกระจอกห้อยๆกันนะฮะ อยากอายเบิ่งเลย เห็นลงจากรถนะปีนลงจากรถอ่ะ ไปถ่ายรูปเฮือนเฮือนเฮาหะนะกะก้ากลัวกลัวฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแลนขึ้นกูจะโอ้ยอยากโพสให้คนเบิ่งเลยเนาะ กล้องวงจรกูนี่ก็ได้
พี่น้อง
เออข้างเฮือนเพียงน้อยเห็นจ้าๆเลยแลนลงกับฟ้าวถ่าย ไปยืนในนาหัวเบิ่งบักแดงน้อยบักแดงน้อยถ้าบ่มีผู้เจ้ามันบ่เห่าดอก มันสิเห่าเวลามีผู้เจ้าบักแดงน้อยนะ อืม
เป็นคลิปไป
เวลามีผู้เจ้าแล้วมันจะหวงแบบว่า แบบว่ามัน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 จะควบคุมเฮาหะนะแบบว่ามันหวงเจ้านาย หวงเจ้าของว่าซั่นซะ
อืม
ถ้าอันถ้าถ้าบ่มีอันเจ้าของน่ะมันสิอยู่แบบอยู่เป็นว่าซั่นซะมันสิบ่เฮามันสิบ่ไล่คน
มันหูเลย
มันฮู้มีผู้ใดเอาให้มันกินมันก็กินแบบแดงน้อยเป็นอันนั้น แต่ว่าถ้ามีเจ้าของเจ้าของให้มันกินนะมันเลยบ่ได้สนใจไผไปไปมันก็บ่เห่า ว่าซั่นซะนอกจากครัวลิมัน อืมมันเป็นอันนั้น แดงน้อยค่ะ
อืม
อืม
เอาโอเคนะแม่เนาะ แต่กินนี่ไล่ไปก่อนครับ